สวัสดีค่ะ Luck Cha Channel วันนี้ขอเสนอเมนู ไก่ทอดนมสด อาหารสำหรับทุกคนในครอบครัว ไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการหมักเนื้อไก่ ใส่เกลือ ผงปรุงรส นมสดรสจืด คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำซอสนมสดเพื่อไปหมักไก่กันแล้วค่ะ เนื้อไก่ที่ใช้จะเป็นเนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะ นำไปล้างให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นตามต้องการค่ะ นำเนื้อไก่ลงไปหมักกับซอสนมสด โดยจะใช้เวลาหมักทั้งหมด สามสิบ นาที หลังจากนั้นให้เราแยกเนื้อไก่ไว้ก่อน แล้วนำนมสดมาเติมแป้งทอดกรอบ คนให้แป้งละลายเข้ากันกับนมค่ะ ค่อยๆผสมแป้งลงไป เพื่อให้ได้ความข้นตามความต้องการนะคะ ในสูตรนี้จะใช้แป้งทอดกรอบทั้งหมด สามช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาให้นำเนื้อไก่ที่เราพักไว้มาชุบให้ทั่วเลยนะคะ นำเนื้อไก่ลงไปทอดในไฟระดับปานกลาง สำหรับระยะเวลาการทอดและความกรอบ ท่านผู้ชมสามารถกำหนดได้ตามความต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูไก่ทอดนมสด เมนูทานง่าย เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดี หลังจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ